สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มแพ็คนะครับ เพิ่งอัปเดตไปนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนพฤษภาคมนะครับ วันนี้จะมาสุ่มนะ เห็นว่ามีแพ็คลิเวอร์พูลนะครับ มีเจอราร์ด ตอเรส แล้วก็ไมเคิลโอเว่นนะฮะ เดี๋ยวจะส่งฟีเจอร์ก่อนนะครับ มีฟีเจอร์ไหมครับ ก็มีนะครับ ก็จะส่งฟีเจอร์ก่อน จะดูครับมีใครมั่ง ดูบอย คิมิด อยากได้ อยากได้ฟิมิโน่นะ แฟนบอลลิเวอร์นะครับผม ไปครับ ครั้งที่หนึ่งครับ มาครับ เฮ้ย โอ้ ได้เดอะบรอยนะครับ ได้เควินเดอะบรอยนะครับ มาอังกฤษผมคิดว่าน่าจะเป็นฟิมิโน่นะ สุ่มต่อครับ โอ้โห น่าจะคิมิกนะครับเนี่ย นั่นไง ซึ่งผมมี best player แล้วนะครับของคิมิก นี่ครับ ดี เอ็ม เอฟ อีกครั้งหนึ่งครับ ฟิมิโน่ โอ้โห เนเธอร์แลนด์ ประตู โอ้โห ใครล่ะครับเนี่ย โอ้โห สุ่มแพ็คลิเวอร์ต่อเลยนะครับ มีเท่าไหร่สุ่มไปครับ เอ้า โอ้โห มาแล้วเนี่ยของลิเวอร์พูลแน่เลยนะ นั่นไง เทนอาโนมา โอ้โห อยากได้พอดีนะเทนอาโน แต่รู้สึกว่าขอบตาจะดำไปหน่อยนะครับเวอร์ชันนี้ ต่อครับ เหลือไว้สักสามร้อยทองพอ โอ้โห เกลือมากครับ อีกครับ อุ้ย ไอคอนิกครับ แคปก่อนครับ โอ้โห ผมดีใจมากครับ ใครฮะ อยากได้เจอลาด โอ้โห ผิวสี ออกเป็นสีนิดๆนะฮะ ไมเคิลโอเว่นนะฮะ โห ออกเร็วนะครับ ซุ้มไม่กี่ทีเองนะครับ ออกเร็วมาก แคปไปก่อนนะครับ สุ่มอีกครับ อีกสองครั้ง มาครับ ใครนะ เจมมิลเนอร์นะฮะ โอเคครับ เอาครับ เจมมิลเนอร์ อีกครั้งนึงฮะ เออ ผมสุ่มประมาณสามร้อยทองได้นะ สามร้อยทองไมเคิลโอเว่นออกนะ ครับ ได้ใคร ชาคีรี่นะครับ ได้ข่าวว่าจะย้ายอยู่นะ ผมจะเอาไป full team พอดี <laughs> หาตัวใหม่ครับ ครับ ไปดูไมเคิลโอเว่นนะ My Team นี่ ล็อกครับ ล็อกเลยไมเคิลโอเว่น สามร้อยทองออกนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ